สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง หญิง รฐาแจ้งข่าวด่วน ประกาศติดโควิดทำกองถ่ายละครวุ่นหวั่นเป็นคลัสเตอร์ เรียกว่าช่วงนี้เหล่าคนบันเทิงคนดังเซเลบดารา ต่างพากันติดโควิดจนวุ่น ล่าสุดทางด้านนักแสดงสาวหญิง รฐาโพงาม ได้ออกมาประกาศผ่านไอจีส่วนตัวระบุว่าตัวเองติดโควิด โดยระบุว่าวันที่ สิบเอ็ด มกราคมหลังเดินทางไปถ่ายละครตามปกติ วันที่ สิบสอง มกราคมทางกองละคร แจ้งว่ามีนักแสดงที่ถ่ายทำในวันที่ สิบเอ็ด ติดเชื้อโควิด หญิงได้ทำการกักตัวอยู่ที่บ้านตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมเป็นต้นมา จนวันที่ สิบสี่ มกราคมมีอาการเจ็บคอปวดศีรษะ จึงเดินทางไปตรวจ พี ซี อาร์ แบบ Drive Thru วันที่ สิบห้า มกราคม ผลออกมาว่าหญิงติดเชื้อโควิด สิบเก้า และตอนนี้หญิงได้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องขออภัยที่ต้องเลื่อนออกไปในช่วง สิบ วันนี้ด้วยนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ทุกคน ขอให้หายไวๆนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำข่าวใหม่ๆต่อไปนะฮะ ขอบคุณข่าวจาก T-News ครับ